เอาละครับสวีนสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับนะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันเกม The Twisty House วันนี้ก็จะขอเล่นแบบทิ้งเบ็ดนะครับนะเบ็ดหแล้วก็โบด้วย10นะครับนะทิ้งไปเลยนะถ้าสมมุติว่ามันเข้าแล้วเราก็กลับมาเบ็ดหนึ่งทิ้งโบ10ใหม่นะจะทําอย่างนี้ไปเรื่อยๆวันนี้ก็จะขอมากันที่ทุน1000นะครับนะหนึ่มาที่เบ็ดหแล้วก็ถั่วโบสเปนสิบโอเคประมาณนี้นะครับนะหนึ่นะ เริ่มไหลและเริ่มไหลละอ้าวจบรวดเร็วนะครับนะก็ต่อด้วยโบ30เป็นอย่างนี้นะพอจบโบ30เสร็จแล้วก็ทิ้งเบ็ดต่อนะครับนะอ่าไปทิ้งเบ็ดหนึ่งด้วยโบ10อย่างเช่นเคยก็วันนี้ก็จะขอเป็นสักถึงเบ็ด8นะอ่าเราจะเล่นถึงเบ็ด8นะครับนะถ้าไม่เข้าเราก็วนมาเบ็ดสใหม่เหมือนเดิมเนาะอ่าพอจะเห็นภาพไหมอ่าทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับนะ อันนี้ก็เสียงไม่ค่อยมีเลยนะเออเสียงดูแหบๆเหนื่อยๆหน่อยนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดียวเดียวเดยวหยุดก่อนนะเออหมุนเส้นยาวเอ้ยหมุนเส้นยาวเลยนะครับนะเออนะแปลกๆอีกแล้วแปลกๆแล้ววันนี้แปลกๆแล้วเอาเอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างี้โอ้โอเคนะมาเรียบร้อยมาเรียบร้อยไก่กุ๊กๆจิ๊บๆนะ สองลูกสองลูกสองลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกได้สามลูกหายไปไหนสามลูกปีเป้าโอ้ไม่มีสามลูกเลยนะไก่ขี้งกเสือเกินนะครับนะมาสิบสามสปินแต่ขอบ้านไก่ก่อนนะเอาบ้านนกมาก่อนไม่รู้บ้านนกบ้านไก่ดูไงน่าจะบ้านนกนะโอเคนะบ้านนกต้องมาก่อนอืนะบ้านนกไม่มาเลยนะสกปินแล้วอ่ะไม่น่าจะได้น้องะ ไม่น่าจะได้แล้วนะดูดิไม่มาแล้วโอ้โหเกลือจัดนะเกลือจัดนะครับนะเรียบร้อยเรียบร้อยไหมโอเคสีนะ่สิบเก้านารูเรื่อง <c oughs> เอ้ยปแปลกๆอีกแล้ววันนี้โอเคมาทำเป็นพบก่อนเอา้าได้อีกรอบหนึ่งสวยดิสวยดินะสวยดิ ม,มาสามลูกมาแล้วมาแล้วสามลูกมานะโอเคโอ้โหสิบแปดนะหมุนกระตาตั้งเลยนะรอบนี้นะหมุนกันหมุนกันยาวนะแต่บ้านบ้านนกมาก่อนจะบ้านไก่แล้วโอ้โหมาบ้านนกมาสองแล้วบ้านมาสองไปต่อไหมโอ้โหสวยนะสวยแล้วสวยแล้วอือหนึ่งเป้มาก่อนสุดยอดนะเมก้ามาแลนะ้วจ้หนึ่งวอชี หนะ <c oughs> ึ่งร้อยสี่แปดนะเออวันนี้ก็ลิ้นปันหน่อยนะครับนะมาอีกหนึ่งดอกนะหกสิบสี่อีกหนึ่งไหมสวยดิโอ้โหนะมาอีกหนึ่งไหมหูมันง่ายจัดน,นะอู๋ลายนี้สวยลายนี้ค่อนข้างสวยนะครับนะอูบ้านนกมาอีกหนึ่งดอกดิเฮ้ยเอาอีกหนึ่งดิอ <c oughs> โอ้โหไมก่กล้าในรอบนี้นะ หนึ่งอยยี่สิบแปดอีกหนึ่งดอกไหมอีกหนึ่งไปดิอีกหนึ่งไหมสวยโอ้โหอย่างเยอะนะวันนี้นะยิ้มหวานกันเลยทีเดียวอืมอีกหนึ่งอกีกเนโอ้โหนะแต่มันมามันมาทีเดียวย่อมนะมันมาไม่ค่อยเยอะนะแต่มันมาอืมอนี่ไงมากระปิกระปอยนะโอเคแปดสิบห้านะ จะพัันหนึ่งแล้วจะบพันหนึ่งไหมพันนึงอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งสวยนะ6พันแน่นอนเออมาสวิตตี้วันนี้มันมานะโอ้โหคุณสามมาปิดท้ายคุณสามมาปิดทายนะอืมโอเคก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับนะ ได้มาแล้วก็ต้องรีบโกยนะครับนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมดกด subscribe ม่สกรูรด้วยนะครับนะแล้วมาใจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันเลย Clouds, I feel you